สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีนะครับคลิปนี้จะวิเคราะห์ดวงเนื้อคู่สำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะแมหรือปีแพะนั่นเองอยากจะรู้ว่าเนื้อคู่ของคุณเป็นแบบไหนคนที่ปัจจุบันที่คุณคบอยู่หรือคนที่ร่วมดำเนินชีวิตกับคุณมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเนื้อคู่ของคุณหรือเปล่าหลายๆคนนะครับอาจจะไม่ได้มามองว่าเกณฑ์ชะตาของเนื้อคู่ในดวงชะตาของเราเป็นอย่างไร คิดแต่มองแค่เห็นรูปลักษณ์หน้าตาเห็นภายนอก เห็นโปรไฟล์ในเบื้องต้นแต่ก็ไม่รู้ว่ามันโอเคหรือเปล่าในระดับหนึ่งที่คนส่วนใหญ่โฟกัสก็คือเรื่องหน้าตาเรื่องหุ่นแล้วก็มาลองคบดูลองศึกษานิสัยใจคอดูก็จะเห็นมุมมองในเรื่องของอารมณ์ทัศนคติแล้วก็ mindset ต่างๆนะครับอันนี้คือส่วนที่1กับส่วนที่2แต่ในความเป็นจริงหลังจากที่ทั้งสองคนคบกันหรือใช้ชีวิตร่วมกันมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่เห็นอะไรในบางสิ่งที่มันซ่อนอยู่ลึกๆนะครับในตัวตนของแต่ละบุคคลบางทีพอถึงจุดนั้นแล้วมันก็เกิดเอฟเฟกต์คือรู้สึกว่า คนที่เราคบคนที่เราชอบคนที่เราร่วมหอลงโลงด้วยเนี่ยแต่งงานแต่งการนี่ออกหน้าออกตาเลยเนี่ยใช่เนื้อคู่เราไหมใช่คนที่จะอยู่กับเราไปตลอดชั่วชีวิตหรือเปล่าหลายๆคนนะครับหม้อข้าวไม่ทันดำก็ต้องเลิกก็ต้องหย่าก็ต้องแยกทางกันไปบางคนเนี่ยอยู่กันมาจนลูกเต้าโตแล้วก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีเหตุการณ์เป็นแบบนี้เกิดขึ้นแต่ที่สุดแล้วมันก็เกิดขึ้นจนได้ผมมีลักษณะของคนที่เนื้อคู่เสียหายเป็นแบบนี้เยอะแยะมากมายนะครับฉะนั้นบางทีเราต้องมานั่งทบทวนแล้วก็นั่งวิเคราะห์ดูว่าคนที่เราเจอหรือคนที่เราคุยคนที่เราได้เปิดใจศึกษานิสัยใจคอกันเนี่ยคือคนที่ใช่ในดวงชะตาจริงๆหรือเปล่าบางคนลองผิดลองถูกนะครับผ่านมาไม่รู้กี่คนต่อกี่คนคนแล้วคนเล่าพอใช้ชีวิตพอแต่งงานไปพออยู่กินกันไปที่สุดแล้วก็ต้องมีปัญหาตามมาในภายหลังบางคนเบาหน่อยก็อาจจะแค่คุยกันเลิกกันแล้วก็แยกทางกันไปแต่บางคนอาจจะเจอหนักเลยอาจจะมีขั้นลงมือลงไม้หัวล้างข้างแตกอันนี้ก็แย่เลยแต่บางคนนี่อาจจะหนักที่สุดเลยก็คือมันต้องแบบ ไปกันสักข้างหนึ่งอะนะครับก็คือตายจากกันไปข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ติดคุกติดตารางเพราะเรื่องเป็นแบบนี้ฉะนั้นผมเลยเอามา วิเคราะห์แล้วก็ลองมาคำนวณแล้วก็มาขยำดูว่า จะทำยังไงที่จะทำให้คนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีต่างๆเนี่ยได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของเราเนี่ยคุณจะได้คู่ได้แฟนได้คนรักเป็นแบบไหนฉะนั้นคลิปนี้ก็เฉพาะคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีมะแมอย่างที่ผมกล่าวไว้ว่าถ้าคุณมีคู่ครองคุณจะมีคู่ครองที่เป็นลักษณะเป็นแบบนี้นิสัยเป็นแบบนี้สภาพแวดล้อมเป็นแบบนี้และถ้าคุณเจอคนปัจจุบันหรือเจอคนที่ผมวิเคราะห์ไว้และเป็นแบบนี้อย่างน้อย 70-80% เนี่ยคุณมั่นใจได้ว่าคุณเลือกไม่ผิดแน่นอนแต่ผมต้องขอบอกแล้วก็ขออธิบายไว้เลยว่า เรื่องความรักเนี่ย คุณอย่าคาดหวังว่าจะต้องเจอคนที่ดี 100% หรือเจอคนที่มีความสมบูรณ์แบบ 100% คงไม่ใช่ผมว่ามันไม่มีในโลกแล้วก็หาไม่ได้ด้วยนะครับแต่ถ้ามันมีจริงล่ะถามต่อมันก็คงไม่มาเลือกเราหรือเราก็คงไม่เจอมันเท่านั้นเองฉะนั้นผมพยายามจะบอกหลายๆคนเป็นไกด์ไลน์แล้วก็พึงไว้ในความคิดตัวเองว่าถ้าเราเจอคนที่ใช่ ขอให้ดีสัก 60-70% ผมว่าโอเคแล้วนะอีกส่วน ที่เสียที่มันไม่ดีอีก 30% เนี่ย ช่างมันหลับตาข้างหนึ่งบ้างปล่อยมือบ้างดึงกันบ้างอันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณซีเรียสกับไอ้ 30% ที่มันเป็นจุดอ่อนจุดเสียที่สุดแล้วคุณก็ไปต่อไม่ได้ที่สุดแล้วคุณก็อยู่กับเขาไม่ได้อย่างแน่นอนฉะนั้นคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีมะแมหรือปีแพะนะครับมีลักษณะของเนื้อคู่เป็นแบบนี้ครับ คุณจะได้เนื้อคู่ที่ ไม่ได้นุ่มนวลไม่ได้อ่อนหวานไม่ได้โรแมนติกหรือไม่ได้ที่จะเห็นความสำคัญของคุณสักเท่าไหร่อย่างเช่นวันแต่งงาน วันเกิดวันคลอดบุตร วันที่เจอกันวันแรกคือจะไม่มี moment เป็นแบบนี้นะครับก็คือผ่านแล้วผ่านเลย การ take care การเอาใจ กับคนที่มาเป็นแฟนคุณคุณก็อาจจะไม่ได้รับเพราะเขาหรือเธอจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาชัดเจนไม่อ้อมค้อมไม่มี การที่จะต้องมานั่งกระหนุงกระหนิงกันอันนี้ถือว่าน้อยและที่สำคัญเป็นคนพูดจาขวานผ่าซากคือพูดจาไม่ค่อยมีหางเสียงพูดตรงๆเลยรักก็รักชอบก็ชอบเกลียดก็เกลียด story จะเป็นแบบนี้เลยนะครับฉะนั้นคุณอาจจะได้เจอเนื้อคู่ที่ มีลักษณะที่รูปร่างอาจจะเป็นถ้าเป็นผู้ชายนะอาจจะเป็นคนสูงโปร่งหรือเป็นคนที่ ร่างกายกำยำล่ำสันนะครับถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ นิสัยเหมือนผู้ชายจะค่อนข้างจะดุดันหน่อยหรือลักษณะเหมือนทอมอะแต่ว่าเป็นผู้หญิงนะลักษณะก็จะค่อนข้างห้าวนักเลงนะครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมใครแล้วก็ไม่กลัวใครด้วย ฉะนั้นลักษณะเป็นแบบนี้ถือว่าใช่เลยมาดูในเรื่องของอารมณ์บ้างมาดูในเรื่องของภายนอกบ้างภายนอกเนี่ยหมายถึงหน้าตาอาจจะเป็นคนดูเครียด ดูมีความทุกข์ดูเป็นคนอมทุกข์แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยเปิดใจนะครับเป็นคนที่มีเหมือนมีปมมีปัญหาในจิตใจของตนเองในตลอดเวลาเลยก็เลยไม่ค่อยที่จะมีสังคมหรือไม่ค่อยที่จะเข้าหาสังคมเพราะว่าเป็นคนที่เป็นแบบนี้โลกส่วนตัวก็เลยสูงจับจดจับจ่อกับความคิดของตนเองจับจดจับจ่อกับเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆของตนเองเป็นหลักนั่นคือลักษณะนิสัยของแฟนนะครับหรือคู่ของคุณแล้วก็ที่สำคัญคือเขาหรือเธอเนี่ยจะเป็นคนที่คิดการใหญ่ จะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่เคยทำแบบเล็กๆทำแล้วก็ต้องยิ่งใหญ่ต้อง perfect นะครับต้องอลังการงานสร้างต้องดีต้องเลิศเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นถ้าคุณเจอคนที่มีลักษณะเป็นแบบนี้โอเคเลยนะครับผมขอย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับเอาเมื่อปี 61 62 2 ปีเศษที่ผ่านมา เป็นไปได้ไหมครับถ้าคุณมีคู่มีแฟนเนี่ยแฟนคุณคู่คุณเนี่ยเหมือนคนที่แบตหมดนะแบตหมดคือไม่ค่อยกระตือรือร้นไม่ค่อย active ไม่ค่อย action ใดๆคือปล่อยเลยตามเลยเรื่อยเปื่อยไม่มีแก่นสารในชีวิตไม่มี จุดมุ่งมั่นที่จะทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวดูเหมือนคนที่แบบว่า พร้อมอ่ะจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้หมดเลยคือมันไม่มีไฟในตัวเอง2 ปีที่ผ่านมานะแต่ในช่วงระยะเวลานี้ตำแหน่งเนี่ยของดาวความรักมันกลับมามีความโดดเด่นหรืออย่างน้อยมีความรู้สึกที่ Active Action ให้คุณได้รับรู้มากมันก็กลายเป็นเรื่องดีสำหรับตัวคุณถ้าคุณมีแฟนมีคู่เป็นแบบนี้ตอนนี้เขาอาจจะทำอะไรในเบื้องต้นในระดับหนึ่งแล้วแต่เขาก็ยังมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเนื้อคู่ของคุณนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าตอนนี้คุณมีแฟนหรือคุณมีคู่เนี่ยแฟนคุณตอนนี้อาจจะ ค่อนข้างจะเหนื่อยกับเรื่องหนี้สิน เรื่องภาระการเงิน เรื่องการใช้จ่ายเงินที่มันอาจจะไม่ค่อยมีมากสักเท่าไหร่ถ้าคุณเป็นคู่เป็นแฟนคุณอาจจะต้องยื่นมือยื่นไม้เข้าไปช่วยเหลือบ้างตามสมควรนั่นคือสิ่งที่คุณจะทำให้แฟนคุณคู่คุณเนี่ยได้รู้ว่าคุณจะไม่ทิ้งเขาคุณจะไม่ทิ้งเธอในยามที่มีความยากลำบากซึ่งกันและกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเขาหรือเธอก็จะได้รู้ว่าคุณเป็นคนแบบไหนเป็นคนที่มีความดีหรือความพิเศษตรงไหนอันนี้ก็คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้อีกสักนิดนึงว่าตอนนี้ตำแหน่งแฟนของคุณเนี่ย เขามีความรู้สึกในการที่จะทำอะไรด้วยตัวเองเป็นหลักหรือเริ่มที่จะรู้สึกอยากจะเริ่มต้นทำงานทำอาชีพใหม่หรือหาอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ได้เป็นการลงทุนก็ได้หรือจะทำธุรกิจเปลี่ยนแนวไปเลยก็ได้ถ้ามันมีลักษณะของสิ่งที่มันเป็นรูปแบบนี้ก็ลองดูนะครับว่า จะเป็นยังไงแต่ผมมองว่าถ้ามันมีลักษณะเป็นแบบนี้นั่นคือคนที่จะอยู่กับคุณหรือใช้ชีวิตกับคุณคือถึงมันจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่มันก็พอที่จะประคับประคองพอที่จะ ดูแลกันไปตามสมควรนะครับอันนี้คือสิ่งที่ดีถ้าคุณเข้าใจว่าเนื้อคู่ของคุณลักษณะแฟนคุณนิสัยคู่คุณเนี่ยเป็นแบบนี้และคุณยอมรับกับมันได้คุณก็จะอยู่กับคู่ครองกับแฟนคุณได้อย่างยั่งยืนและก็ถาวรฉะนั้นคลิปนี้ก็น่าจะพอเป็นไกด์ไลน์ในเบื้องต้นที่ทำให้คุณรู้ว่านิสัยใจคอพื้นฐานลักษณะเนี่ยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมถ้าใช่ คุณก็เปิดใจหรือใช่คุณก็รักษา ในสิ่งที่มันเป็นอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาพยายามประคับประคองแล้วก็พยายามรักษาให้มันถึงที่สุดแล้วเนี่ยพอถึงบั้นปลายชีวิตแล้วคนเรามันก็คงจะอีโก้ไม่มากพออีโก้อาจจะ drop ลงอาจจะลดลงถึงวันนั้นคุณอาจจะ happy มีความสุขก็ได้นะครับ ก็พอจะเป็น guideline ให้กับหลายๆท่านนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะให้กำลังใจสามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีหรือถ้าท่านใดที่อยากจะตรวจดวงชะตากับผมสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกับผมได้ที่หมายเลข 061-548-5505 ID Line poomastro59 เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ตอนต้นคลิปนะครับลองไปรันดูสุดท้ายนี้แล้วจริงๆผมขอให้ทุกท่านมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ